สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก้องศรัณย์เขาไม่เน้นกำไรครับขายเอาฮา
เอา
ขายเอามัน
หน้าอย่างเดียว
เอาสังคม
มีคนติดต่อไปงานอีเวนต์เยอะเลย ออกนะ
คนกำลังรับชมนะครับ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ใช่หยิ่งนะครับ
น้องมดเองน้องโมอ๋อน้องโมครับสวัสดีครับ
มีกระแสมีชื่อเสียงไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเราต้องประเมินตัวเองนะครับ รับงานทุกอย่างไม่ได้นะคะ งานเสียไม่ได้คุณภาพไม่เอาค่ะนะครับ เหมือนพ่อค้านี่แหละนะครับ QC QA ทุกอย่าง อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีค่ะ สบู่เบนเน็ตค่ะ
ขายทุกวันเลยสบู่เนี่ย
สบู่เบนเน็ตจริงๆนะ
<laughs> ทุกวันนะโฆษณาต้องเข้านะพี่บุ๋ม
หลายคนบอกว่า เหมือนอาบน้ำวันละยาม save นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ save พ่อค้าเป็นคนที่เหงื่อเยอะนะ พอมันออกจากสื่อพอมันอะไรอย่างเงี้ยใส่สูทไร
สวัสดีครับทุกคน
ใส่สูทเล็ก
รัด
มันรัดใช่ พ่อค้าโดนขย้ำหรือเปล่าไม่รู้ จักสิบมีเวลาไปให้ผู้ใดพี่น้องเวลานอนกับบ่มีเสียไปย่ำขย้ำผู้ใด
อยู่ที่ร้านก้องศรัณย์ตำแซ่บอุดรครับ
แค่ใส่สูท ช้ำไปหมด ช้ำใจจึงจากอีสานบ้านทุ่ง หนีเข้าเมืองกรุงหนีเรื่องยุ่งยงไม่อยากพบเห็น จินตลาค่ะ <laughs> อยากร้องเพลงอยู่นะครับ หลายคนบอกว่าอยากให้ร้องเพลงบ่อยๆนะครับ
อันนี้จินตลากินลาบ
แต่ตอนนี้คือ ร้องไปด้วยตำไปด้วยไม่ได้นะคะ เต้นด้วยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีช่วงมินิคอนเสิร์ตอยู่นะครับ ชอบพ่อค้าร้องเพลงบ่อยๆนะคะ สดใสดีค่ะโลกใบนี้ ยิ้มเยอะๆนะ ชอบหลักยิ้มพ่อค้าด้วยนะครับ ยิ้มเยอะๆค่ะพ่อค้า <laughs> หมายถึงนัดยิ้มใช่ไหมตอนกลางคืน โอ้ย ยิ้มเยอะๆนะครับโลกสดใสเนาะ โอเค2ออเดอร์ของตัวเล็กนะเรียบร้อยนะ2ออเดอร์ของตัวเล็กมันไก่คนเนาะ แต่ว่ามันมีหมองว่างอันน้ำตาลอยู่เนี่ย
ที่นี่จะมีไก่ทอดด้วยนะครับ
บักม่วงนี่เขาก็บอกว่าเอามาใกล้ๆได้บ่ว่าท่าน
ไก่ทอดอร่อยมากกินกับส้มตำนะข้าวเหนียวก็มีนะครับ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อค่ะ
ที่ร้าน
ไปลองดูนะ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยทำการบ้านนะครับ
ขนาดแบบนี้ก็
มันถนัดตอนนี้ ถนัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยว
โดน
พ่อค้าหยิบไม่ถูกอีก
สับสนอีกเพราะว่าลูกค้าเยอะนะครับ
มันไก่พวดว่าท่านสงสาร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องพลอย
แต่ราคาไม่แพงนะราคาเริ่มต้นที่
รอนานเลยเนาะตั้งแต่ยังไม่ตั้งร้านหนูขายของคุณแม่ช่วยคุณแม่ไหมวันนี้
40บาทนะทุกคน ถ้าเป็น ทะเลเดือดก็100บาทนะตามป้ายเลย
ไม่นะเอาเหรอโอเคเป็นเด็กดีนะคะ
แต่เป็นตำปูม้าก็110 บาทนะตำกุ้งสด 70 บาทนะ
See you เจอกันใหม่นะคะ Goodbye
ราคาไม่แพงนะ
โอเค
แล้วกุ้งตัวใหญ่ด้วยที่นี่
พยายามสอนภาษาอังกฤษเด็กๆมันจำเป็นนะ
สวัสดีทุกคนนะครับ
อย่าบอกว่าตัวเองไม่เก่งเนื้อพลอยเด้อ
ใครให้ใจเข้ากล้องเนี่ย
มันจำเป็นภาษาจีนด้วยนะนีห่าวไปว่าทักทายสวัสดีนะ
บางคนเชิญไม่ได้นะครับเพราะมันจะบอกว่าบุคคลนี้ไม่สามารถเข้าร่วมได้เนื่องจากปัญหาทางเทคนิคนะครับบางทีเชิญแล้วไม่เข้าไม่ได้นะ
บอไอ้นี้ไปว่า รักคุณโอเค
ลูกค้าเยอะมาก
ศึกษาไปนะ ตำป่าแล้วก็ตำป่าสองเลยบอกต่อด้วย คุณปิ้งใช่ไหมคุณปิ้งโอเค
เนี่ยหลายคนก็ถามว่ามาสั่งแบบไหนใช่ไหมฮะก็คือ
อยากกิน ขนมปังปิ้งจังเลย
จะสั่งกับคุณพ่อนะคุณพ่อก็จะเป็นคนจดออเดอร์นะฮะแล้วก็พี่ก้องก็จะเป็นคน
สองครก
มาดูบิล
ต่อคุณน้องปันปันน้องปันปันต่อนะขอบคุณนะน้องพลอยนะบ๊ายบาย
แล้วก็ แกก็จะมา ทำนะ ออเดอร์
เสียงไม้ตัวไหนดีเนี่ย
ไปเคลียร์ตังค์กับคุณพ่อเด้อนะครับสองครก120พอเสื้อลงบอก
คิดถึงคุณก้องเลยสวัสดีครับ
ปุ๊บ
นี่
สวัสดีครับพี่โจ
แล้วก็เวลาเคลียร์ตังค์ก็จะเคลียร์
มี
เรื่องจริงขอให้บอกใครเนาะ
ทางนู้นนะเคลียร์ตังค์ทางนู้นเพราะพี่ก้องแก ไม่สามารถเคลียร์ตังค์ให้ได้เพราะว่าแก
สุกี้ตีน้อยมีคนบอกว่าสุกี้ตีน้อย คนละตลาดเด้อนะครับอันนี้ตลาดรถไฟนะสุกี้ตีน้อยยูดี
ยุ่งนะ ตำส้มตำ
ดูทาว
ทาว
หลายครก
ดูดีทาว
ยูดีทาวเด้อมีคนถามอยู่นะครับยูดีทาวใกล้ๆกันเลยนะ
ตีน้อยตีน้อยใช่
เดินไปได้
อันนี้สาขาใหม่เนาะเปิดสาขา
อยู่
500 เมตร
แรกอยู่ตรงไปทางสกลนครเด้อ
อ๋อ
ปั๊มบางจากนะครับ FC หลายคนถามนะครับเยอะมากๆ
แต่สาขาที่นี่คนเยอะมาก
แน่น
เลย
ใช่แบบแน่นตลอดเลย
ตลอดเลย
ขายฮอตตี5ตี4โอ้ยเนาะเอาเงินไปไว้ใส่นอนี่เนาะ
จริงจริงจริง ใช่ใช่
สุกี้ตีน้อยมาแรงมากๆเลยนะ
มีทั่วหมดอะทุกจังหวัด
แต่สู้ก้องศรัณย์ไม่ได้หรอก
โอ้ย ก้องศรัณย์ขายยังไงไม่รวย
ก้องสลันตี
ขายแล้วทุกลงทุกลงทุกวัน
5
<laughs> ทุกใจทุกใจนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก้องศรัณย์เขาไม่เน้นกำไรครับขายเอาฮา
เอา
เออ
ขายเอามัน
หน้าอย่างเดียว
เอาสังคม
มีคนติดต่อไปงานอีเวนต์เยอะเลย
อ่า
ออกบูธออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากระแสด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะ มันเหนื่อยนะไปอย่างนั้นมันต้องมีลูกน้อง
เออ ผมมีลูกน้อง
ลงบูธเหมือนเจ๊แขกแหกปากอะ
โอ้
<laughs> เจ๊แขกแหกปากนะก็จะเป็นแบบ
แต่ค่าจ้างก็ต้องไหลเข้านะเพราะว่ามันต้องบวกเข้าไป
ใช่ ติดต่อมาเยอะเลยโอกาสดีๆขอบคุณมากๆนะครับบางทีมันต้องปลีกตัวตรงเนี้ย
คนพงเทินกำลังรับชมนะครับ
ขอบคุณนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ใช่หยิ่งนะครับ
น้องมดเองน้องโมอ๋อน้องโมครับสวัสดีครับ
มีกระแสมีชื่อเสียงไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราต้องประเมินตัวเองนะครับรับงานทุกอย่างไม่ได้นะคะงานเสียไม่ได้คุณภาพไม่เอาค่ะนะครับเหมือนพ่อค้านี่แหละนะครับ QC QA ทุกอย่าง อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีค่ะสบู่เบนเน็ตค่ะ
อ่า ขายทุกวันเลยสบู่เนี่ย
สบู่เบนเน็ตจริงๆนะหลายคนบอกว่า
<laughs> ทุกวันนะโฆษณาต้องเข้านะพี่บุ๋ม
เหมือนอาบน้ำวันละ10 รอบก็สันผิวกว่าค่ะนะครับส้มตำขาวมากโอเค คนไม่ขาวเลย จริงๆ ไม่เผ็ด
สวัสดีน้องมดด้วยนะครับ
ไม่เผ็ดประมาณพริก2 เม็ดครับ ติดครกด้วยเป็น3ประมาณนี้ ได้ เดี๋ยวรอสักครู่นะได้เลย ผักกะหล่ำหยิบกันได้นะผักกะหล่ำนะ
ถ้าเป็น มุมบริเวณของตลาดก็จะอยู่ช่วงตรงนี้ช่วงอะไรนะพี่ก้องตรงนี้เขาเรียกช่วง
ช่วงเย็นตลาดเย็น
ไม่ใช่ตลาดเป็นช่วงท้ายๆไหม
อ๋อท้ายๆไหมเหมือนใกล้ใกล้เคียงกับอะไรใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็เหมือนแบบถ้ามาก็คือต้องอยู่ช่วงท้ายๆใช่ไหมท้ายตลาด
อายุใช่อยู่ท้าย
อ่า
อ๋ออยู่
ตลาดตรงลานเบียร์บอกว่า
อยู่ลาน
ร้าน
ตรงลาน
เบียร์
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 อ๋ออยู่ลานเบียร์นะ
ตรงน้ำท่อมค่ะ
ร้านเบียร์
อ๋อที่เขาขายน้ำท่อมด้วย
โอเค ตรงน้ำท่อมตรงลานเบียร์นะเด็กๆตรงนั้นแหละนะครับ อันนี้พูดออกสื่อได้เพราะว่าตำรวจลงตะวะตลอดเลยนะครับ
<laughs> ครับ ครับผม
ถึงลงยังไงก็เหมือนเดิมค่ะนะครับยังมีน้ำท่อมจำหน่ายเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เราพูดไม่ดีนะคะ
อ่า อืม
<laughs> ไม่ดีนะครับเด็กๆนะน้ำท่อมนะครับไม่ดีไม่ดีนะถือว่าเป็น
FC มาเลเซียฮัลโหล
คำว่าสารเสพติดด้วย
Selamat มาเลเซีย
ครับผม
อยู่มาเลเซียบอก
Selamat datang
ทักทายเป็นมาเลเซียว่ายังไงนะ
Selamat datang
สารมัดอ๋อสารมัดสารพัดสารเพโอเค
มาเลเซีย Selamat Selamat
สารมัดกระตังโอเคอะไร เป็นภาษาทอง มุ่นด้วย หลายภาษาเนาะนะครับหลายต่างประเทศด้วยนะครับ
ส้มตำส้มตำไทยแลนด์
รู้ว่าตัวเองดังไปถึงโกอินเตอร์ว่าสั่นต่างประเทศไหมไม่รู้นะครับแต่เพียงแค่ว่าเราปรับตัวไม่ทันเราตื่น
อ่า
ยังตื่นเต้นอยู่นะทุกๆครั้ง
ครับ
เจออะไรแบบนี้คนมาลุมไม่เคยมีเลยนะ35 ปี
อ๋อ
ไม่เคยคิดว่าจะดังว่าอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ยูซื่อไหมยูซื่อๆว่าค่ะยูซื่อๆไม่ค่อยได้แบบ
เป็นกระแสเป็นกระแส คุณแอน คุณ
อินเรื่องความดังนะครับความดีนี่สินะครับ
แอนอแนนอนันต์ Hello Selamat
เราจะทำยังไงพิสูจน์ให้โลกรู้นะครับให้ทุกคนได้รู้ว่าความดีนะครับไม่
ครับ อาลัง
จำเป็นต้องดี 100% นะมนุษย์นะครับมนุษย์เราทุกคนเนาะมีชอบมีดีมีกันทุกคนนะครับแต่ตั้งมั่นแห่งความดีค่ะ ทำดีอย่าหวังผลนะคะเดี๋ยวความดีจะตอบแทนเองค่ะ
สวัสดีคุณสันตินวลพักด้วยเข้ามาชมกันนะครับ อยู่ที่อุดรธานีนะไทยแลนด์ไทยแลนด์
ต้องเพียงแค่ว่าต้องใช้เวลาค่ะต้องใช้เวลาจังหวะชีวิตนะการทำความดีค่ะ
อุดรธานี province ไทยแลนด์อีสาน
ทำไว้เถอะนะคะ อันนี้ไม่เผ็ดเลยนะ
เนี่ยถ้าใครได้ชมคลิปผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ส้มตำพพยาสลัด
Subscribe ช่องกอล์ฟ
โอเค
Street food Thailand นะขอบคุณครับ
เขียนชื่อหรือยัง เขียน